โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Evelynne Podcast กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา Patch Note กันต่อนะครับ ซึ่ง ผม Import รูปมาจาก Patch Note ของไต้หวันนะครับ ซึ่ง Patch Note นี้เข้าไทยเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ใช้ในการแข่งขัน Qualify สู่รายการ AWC ของเกม ROV เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ก็จะเหลืออีก 2 EP เนาะ EP นี้แล้วก็ EP หน้านะครับ ก็ สำหรับ EP นี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวละครด้วยกัน แล้วก็ในช่วงท้ายนะครับ ก็จะเป็นการสรุปข่าว เขาเรียกว่าข่าวดังละกันเนาะเรียกสั้นๆง่ายๆข่าวดังนะครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็สำหรับใครที่พอรับชมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย โอเคครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัวละครแรกนะครับ เป็นตัวละครสาย fighter assassin เนาะอย่างซานิสนะครับ ซึ่งก็ถูกปรับมา โดย skill หนึ่งของเขานะครับ จะทำการลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูน้อยลงนะครับ ก็จาก 50% เหลือ 30% เนาะแล้วก็ทำการปรับ cooldown ของ Ultimate Skill เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งถามว่ามีผลไหม บอกตรงๆเลยว่าต้นเกมมีผลแน่นอนครับ เพราะว่า damage หลักของซานิสนะครับ ก็จะเป็นการใช้ ulti เนาะแล้วก็ใช้ skill 2ในการฟาดไม่ยั้งเนาะ ในการใช้ True Damage ฟาดนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับซานิสนะครับ โอเคครับ ก็ตัวละครถัดมานะครับ เป็นตัวละครสาย carry นะครับ carry ที่ซึ่งตอนนี้นำมายืนเลนนิยมนำมายืนเลนมากกว่านะครับ เพราะว่า meta carry ก็ไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ ก็ตัวละครนี้มีชื่อว่าโมเลนนะครับ ก็มีการปรับ skill หนึ่งมา โดยการเพิ่ม base damage จากการปล่อยลูกชิ้น 2 ลูกของเขานะครับ ทั้ง base damage แล้วก็เป็น เขาเรียกว่า ratio damage นะครับ ซึ่งถ้าออก item เยอะก็จะเพิ่มความแรงของ skill นี้ไปด้วยเช่นกันนะครับ โอเคครับ ก็ตัวละครถัดมานะครับ เป็นตัวละครสาย fighter เนาะก็กึ่งกึ่ง assassin เล็กน้อยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าฉีนะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าฮอตฮิตมาก เพราะว่าตัวเขาสามารถทำการ counter ฟลอเรนติโนได้เป็นอันดับต้นๆของตัวละครใน ROV เลยก็ว่าได้นะครับ ก็สำหรับฉีนะครับ มีการปรับทั้ง base damage แล้วก็ ratio damage ของทั้ง 3 skill เลย แล้วก็ skill ultimate เขาเนี่ยจะปรับทั้งตอนผลักแล้วก็ตอน hook ครั้งที่ 2 นะครับ ทั้งคู่เลย ส่วน skill 2 กับ skill 1 ก็มีการปรับ damage เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับก็มาจบกันที่ฮีโร่สาย mage กึ่งแท้งเนาะก็เป็น ตัวละครที่มีชื่อว่ากิลเดอร์นะครับ ซึ่งเป็น โดย มาตรฐานแล้วเนี่ยเขาปรับมาเป็น mage tank เนาะซึ่งช่วงหลังเราก็จะนำมา ใช้ในการโรมมิ่งนะครับ เพราะว่าด้วยความถึกแล้วก็ damage ที่สามารถพึ่งพาได้พอสมควรนะครับ ก็สำหรับกิลเดอร์นะครับ มีการปรับให้ เกราะของเขานะครับ มี stat น้อยลงจาก 160 เหลือ 148 แล้วก็ มี stat พลังชีวิต เพิ่มขึ้นต่อเลเวลน้อยลงนะครับ จาก 380 ต่อเวลเป็น 350 ต่อเลเวลนะครับ แล้วก็ มีการเพิ่มเกราะ ที่จะเพิ่มต่อเลเวลน้อยลงเช่นกันนะครับ จาก 29 เหลือ 25 ต่อเลเวลเนาะก็ สำหรับกิลเดอร์อาจจะบางลงเล็กน้อยนะครับ จากการปรับในครั้งนี้เนาะก็ ถามว่าน่าจะนิยมไหมซึ่งการแข่งก็ นิยมพอสมควรนะครับ ก็เห็นนำมาใช้อยู่บ้างเป็นบางครั้งบางครานะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวละครในวันนี้นะครับผม โอเคครับ ก็มาต่อกันที่ช่วง EvelynneNews นะครับ ก็เป็นการรวบรวมข่าวที่ยอดฮิตเนาะประจำสัปดาห์นะครับ ว่าจะมีข่าวอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะเห็นที่ปกคลิปแล้วนะครับ วันนี้เป็นข่าว ที่เกี่ยวกับโควิด2ข่าว แล้วก็เป็นข่าวเกี่ยวกับวงไอดอล2ข่าวเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่มีเกมเลยเนาะโอเคครับ ก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ ยอดผู้ติดเชื้อโควิดเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2564 เนาะ ก็มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ฉับพลันเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นประมาณ 2-3 พันเนาะราวๆนี้ แต่ว่าเมื่อวานนี้หรือว่าวันที่ 29 นะครับ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึง 4,800 รายเลยทีเดียว ซึ่งถือว่า ถ้าชาร์ตก็คืออาจจะโฟลว์อยู่กลางๆนะครับ เมื่อวานก็คือพุ่งปี๊ดขึ้นมาเฉยเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่เมื่อวานยังโชคดีที่ยอดผู้เสียชีวิตยังคงมาตรฐานอยู่ที่ 30 บวกนะครับ ไม่ถึง 40 บวกเนาะ เมื่อวันที่ผ่าน ก่อนเมื่อวานนะครับ ก่อนเมื่อวานประมาณ 2-3 วันนะครับ มีผู้เสียชีวิตถึง 40 บวกรายเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยเนาะ แล้วก็ เรื่องฉีดวัคซีนก็ขอให้ใช้วิจารณญาณนะครับ อย่า ออกหน้าออกตาอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ก็มาที่ข่าวถัดมานะครับ เป็นข่าวเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเนาะ ประมาณต้นสัปดาห์นะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับลิงกอริลลาที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ติดเป็นเชื้อโควิด-19 นะครับ ซึ่ง เมื่อวานนี้นะครับ หรือว่าวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 64 นะครับ ก็ทางสหรัฐอเมริกานะครับ ออกมาทำการ เผยแพร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าทำการฉีดวัคซีนให้กับลิงกอริลลาที่ติดเชื้อโควิด-19 แล้วนะครับ ซึ่ง ผลจะเป็นยังไงก็อาจจะต้องตามดูกันต่อไปนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดเนาะว่าโควิดจะไปติดที่สัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากมนุษย์ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องตามดูผลการทดลองแล้วก็การรักษากันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ก็มาที่ข่าวถัดมานะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับ สินค้าออกใหม่นะครับ ของทางวงไอดอล HatoBito นะครับ ซึ่ง เป็นสินค้าประจำเพลงใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Open World เนาะซึ่ง ทางทีมงานได้ปล่อยซอง Official Song Lyric มาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับมีการปล่อยสินค้ามา 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ ซึ่งชิ้นแรกเป็น Open World Pin นะครับ ราคา 200 บาทเนาะชิ้นที่ 2 เป็น Pin Banner นะครับอันนี้ อาจจะซื้อเนาะเพราะว่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ราคา 300 บาทเนาะแล้วก็สุดท้ายครับเป็น Open World Photo Set นะครับ ชื่อเต็มเขาเนาะราคา 250 บาทต่อเซตนะครับ ซึ่ง รายละเอียดเนี่ยเขาเขียนว่า 1R or SR บวก 4 Random Photo อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้ 5 ใบหรือเปล่า นะ ซึ่งถ้า 5 ใบถือว่าคุ้มพอสมควร เนาะ แล้วก็4แล้วคิดว่าน่าจะใช่นะครับ แล้วก็ 4 Random Photo เนี่ยมีโอกาสได้ SSR ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ไปอุดหนุนทาง HatoBito ได้นะครับ มี ลิงก์แนบอยู่ที่เพจแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะแนบไว้ให้ที่ description คลิปนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เป็นการช่วยกันโปรโมทกันไปนะครับ โอเคครับ ก็ข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับวง Idol Fever นะครับ ซึ่งจะทำการยุติบทบาทวง Idol นะครับ ในภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เนาะ ก็ทางเราก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็มีข่าวออกมาต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับ photo set ส่งท้ายวง Idol นี้นะครับ แล้วก็ มีข่าวลือเพิ่มเติมอีกว่าทางโซเชียลมีเดียของ Idol ทั้งหมดในวงนี้นะครับ อาจจะยังอยู่ต่อเนาะ อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อเนื่องไป ส่วน photo set นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดตามได้ที่เพจแล้วก็ IG รวมถึง Twitter ของทางวง Fever นะครับ ตอนนี้ก็ยัง เขาเรียกว่าเปิด บทบาทอยู่เนาะยังไม่ยุตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวง Fever เนาะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของวงเขาแล้วเนาะก็มาอย่าลืมมาให้กำลังใจไอดอลผู้บริหารแล้วก็ ทั้งวงไอดอลเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ของทาง Channel Evelynne KK นะครับ ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ประสงค์จริงๆก็ไม่เป็นไรเนาะเราไม่ได้บังคับนะครับ ซึ่งถ้าใครประสงค์ก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็น กำลังใจหนึ่งที่ให้ทีมผู้บริหารเพจ แล้วก็ Channel นี้ดำเนินการต่อไปนะครับ ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามมากันตั้งแต่คลิปแรกนะครับ แล้วก็วันแรกที่เปิดเพจมาเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย